วันนี้จะพามาสำรวจหมายตกปลานะครับ ก็จะมาเข้ามาดูก่อนนะครับ ว่าจะตกได้หรือไม่ได้นะครับ หมายของเราก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยโอ้เสียงน้ำไหลดังมากครับ น้ำจากทุ่งนาก็จะไหลไปรวมกันที่นู่นแหละครับ นี่ครับ น้ำจากทุ่งนานะครับ ไหลลงมานี่ครับ ไปรวมกับน้ำที่ไหลล้นมาจากฝายนะครับ โอ้โห จะตกได้ไหมครับปลาเนี่ย อันนี้ผมมาสำรวจไปก่อนนะครับ นู่นครับ ฝายน้ำล้นครับ ที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิปไปแล้วหลายรอบเหมือนกันนะครับ นู่นครับ น้ำที่ล้นมาจากฝายฮะ โอ้ น้ำค่อนข้างไหลแรงเลยทีเดียวนะครับ เป็นน้ำสีค่อนข้างขุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ นี่ครับไหลแรงมาก แต่หน้ามันแห้งมากเลยนะ
มากอะ ต้นไม้นะ
เออ
อันนี้คือความกันฮะ โอ้พอล่ามันหนาว
ไอ้เหยื่อยัง ไส้เดือน
นะ
ไส้เดือนล่ะ
ใช้เดือน
เอาครับ เจอป้ามาตกปลาพอดีนะครับ เมื่อวานป้าก็ได้ประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับ ก็มีปลาดุกนะครับผม แล้วก็ ปลา คล้ายๆปลาตะเพียนเล็กนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นเขากลับผ่านทางบ้านผมจะถาม ว่าวันนี้ได้เยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังไงป้าก็ต้องผ่านหน้าบ้านผมอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ฝูงแมลงปอบินเยอะมากเลยครับ นานมากแล้วนะครับ ที่ผมไม่เคยเห็นแมลงปอเยอะขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ บินเต็มท้องทุ่งนาเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาพที่ถ่ายมานี่จะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมเห็นด้วยตาตัวเองนี่คือเยอะมากครับ สีชมพูสวยมากเลยครับ
คลิปนี้ขอลาไปด้วยภาพฝูงแมลงปอ ที่บินอยู่ท่ามกลางทุ่งนา บรรยากาศที่สวยงามนะครับ พร้อมกับ ได้เห็นคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังดำนาอยู่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ